เครื่องใช้ไฟฟ้า Haier ที่เราเห็นกันบ่อยๆ จนชินตาเลยนะครับ รู้ไหมครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย อาณาจักรธุรกิจเขาใหญ่โตแล้วก็ซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลย แล้วถ้าเราลองมองผ่านเลนส์ของนักลงทุนล่ะครับ มีอะไรน่าสนใจหรือมีอะไรที่ต้องระวังบ้าง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ เราจะมาสำรวจ Haier Smart Home กันแบบเจาะลึกเลยใน 5 มุมมองสำคัญสำคัญ ที่นักลงทุนสายเน้นคุณค่าหรือ VI เขาชอบใช้เป็นแนวทางกันเลยนะครับ เริ่มจากทำความเข้าใจตัวธุรกิจก่อน แล้วก็ไปดูจุดแข็งหรือที่เรียกว่าคูเมืองว่ามีอะไรที่คู่แข่งตามยากบ้าง จากนั้นก็ประเมินทีมบริหาร แล้วก็มองหาความเสี่ยงที่ต้องระวัง และสุดท้ายครับ ดูว่าราคาในตลาดตอนนี้ เทียบกับมูลค่าที่ควรจะเป็นเนี่ยมันน่าสนใจแค่ไหน
ใช่ค่ะ เราจะค่อยๆ ไล่เรียงกันไปทีละประเด็นนะคะ เหมือนแกะรอยดูเพื่อให้เห็นภาพรวมของ Haier Smart Home ได้ชัดเจนที่สุดค่ะ ทั้งโอกาสและความท้าทายเลย
งั้นเริ่มกันเลยครับที่คำถามพื้นฐานที่สุดก่อน Haier ทำธุรกิจอะไรเป็นหลักครับ แล้วรายได้ส่วนใหญ่มาจากไหนกันแน่
หลักๆ เลยนะคะก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านแบบครบวงจรเลยค่ะ ตู้เย็น แอร์ เครื่องซักผ้า เครื่องครัว คือมีหมด แต่จุดที่ทำให้ Haier ไม่เหมือนใครจริง ๆ แล้วก็น่าทึ่งนะคะ คือเขาไม่ได้มีแค่แบรนด์ Haier แบรนด์เดียว แต่เป็นเจ้าของเรียกว่าเป็น portfolio หลายแบรนด์ทั่วโลกเลยค่ะ
Portfolio Brand
ใช่ค่ะ มีทั้ง Casarte กับ Leader ในจีน อันนี้ก็จะจับตลาดต่างกันไป แล้วก็มี GE Appliances ที่ใหญ่มากในสหรัฐนะคะ มี Candy ในยุโรป แล้วก็ Fisher and Paykel ที่นิวซีแลนด์ อันนี้ก็พรีเมียมเลย แล้วก็ Aqua ในญี่ปุ่นกับอาเซียนบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ
โห เยอะมากหลายชื่อเลยนะครับ แล้วการมีหลายแบรนด์ขนาดเนี้ยมันดียังไงครับ นอกจากแค่ดูใหญ่ มันช่วยธุรกิจยังไงบ้าง
ข้อดีสำคัญเลยนะคะหนึ่งคือมันจับตลาดได้ทุกกลุ่มราคาเลยค่ะ ตั้งแต่กลุ่ม mass ทั่วไปไปจนถึงกลุ่มพรีเมียมที่เน้นเรื่องดีไซน์ นวัตกรรม คุณภาพสูงๆ 2 คือมันช่วยกระจายความเสี่ยงได้ดีมากค่ะ คือไม่ต้องพึ่งแค่ตลาดจีน ตลาดอเมริกา หรือตลาดใดตลาดหนึ่งมากเกินไป ถ้าเศรษฐกิจที่ไหนไม่ดีที่อื่นก็ยังช่วยพยุงภาพรวมได้
อ่า เข้าใจแล้วครับ เหมือนไม่ใส่ไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียว
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย แล้วจากข้อมูลที่บริษัทเขาอ้างอิงจาก Euromonitor นะคะ ก็บอกว่า Haier ครองอันดับหนึ่งตลาดเครื่องใช้ไฟฟ้าหลักของโลกมาต่อเนื่องหลายปีแล้วด้วยนะคะ
ครับ อันดับหนึ่งเลย
ค่ะ ซึ่งพอเห็นโครงสร้างหลายแบรนด์หลายตลาดแบบนี้ มันก็ดูสมเหตุสมผลนะคะ
น่าสนใจครับ แล้วผลงานที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับ พอจะบอกทิศทางอะไรได้ไหม
ก็ถ้าดูตัวเลขล่าสุดครึ่งแรกของปี 2025 ที่ผ่านมานะคะ รายได้ก็โตประมาณ 10%ค่ะ เทียบกับปีก่อนหน้า
ครับ 10%
แต่กำไรนี่โตดีกว่าหน่อยค่ะ โตราวๆ15-16%ได้
หูกำไรโตเร็วกว่ารายได้
ใช่ค่ะ แต่ที่ส่วนตัวคิดว่าน่าจับตากว่านั้น คือกระแสเงินสดจากการดำเนินงานหรือ OCF นะคะ มันปรับตัวดีขึ้นชัดเจนเลย
OCF ดีขึ้น อันนี้มันสำคัญยังไงครับ มันบอกอะไรเราได้บ้าง
OCF คือเงินสดจริง ๆ ที่ธุรกิจหามาได้จากการขายของหักต้นทุนต่างๆ แล้วนะคะ การที่มันดีขึ้นเนี่ยมันแปลว่าไม่ใช่แค่ขายของได้มากขึ้น แต่เหมือนกับว่าเขาขายสินค้ากลุ่มที่กำไรสูงขึ้นได้ดีขึ้นด้วยค่ะ อย่างพวกแบรนด์พรีเมียม Casarte นะคะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ยังสะท้อนว่าการบริหารจัดการภายในทั้งเรื่องต้นทุน สต็อกสินค้าพวกนี้มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยค่ะ
เหมือนเครื่องยนต์ทำงานได้ดีขึ้นว่างั้นเถอะนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วถ้าเจาะไปดูอย่างแผนกตู้เย็นซึ่งเป็นส่วนสำคัญนะคะ ในครึ่งปีแรก 2025 รายได้โต 4.2%แต่ว่าในโซนอาเซียนกับเอเชียใต้นี่โตแรงมากนะคะ โตกว่า 25%เลย
โอ้โห โซนนี้โตเยอะมาก
ใช่ค่ะ ส่วนในจีนเองส่วนแบ่งตลาดก็ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็แสดงให้เห็นว่าความได้เปรียบด้านแบรนด์ช่องทางการขายเขายังแข็งแกร่งอยู่ค่ะ
แล้วมีความเคลื่อนไหวใหญ่ๆ เชิงกลยุทธ์ที่น่าจับตามองเป็นพิเศษไหมครับ ช่วงที่ผ่านมา
มีดีลใหญ่ที่น่าสนใจมากเลยค่ะ คือการเข้าซื้อกิจการ Carrier Commercial Refrigeration หรือ CCR ค่ะ อันนี้เกิดขึ้นเมื่อปลายปี 2024
CCR Carrier นี่คือธุรกิจเกี่ยวกับแอร์หรือเปล่าครับ หรือว่า
ไม่ใช่แอร์บ้านค่ะ แต่เป็นธุรกิจตู้แช่เชิงพาณิชย์ พวกตู้แช่ที่เห็นตามซูเปอร์มาร์เก็ต หรือระบบห้องเย็น คลังสินค้าควบคุมอุณหภูมิพวกนั้นเลยค่ะ
อ๋อ คนละส่วนกับธุรกิจเดิมเลยสิครับ ที่เน้นของใช้ในบ้าน การซื้อนี่มันเปลี่ยนภาพ Haier ไปยังไงบ้างครับ
เปลี่ยนเยอะเลยค่ะ นี่คือการเติมเรียกว่าเสาหลักฝั่งธุรกิจเชิงพาณิชย์เข้ามาเลย จากเดิมที่เน้นตลาดผู้บริโภคหรือ B2C เป็นหลัก ก็ขยายเข้าสู่ตลาดธุรกิจหรือ B2B มากขึ้น ซึ่งธุรกิจกลุ่มนี้มีวงจรธุรกิจที่ต่างจากเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านนะคะ และมันยังเชื่อมโยงกับเทรนด์สำคัญสำคัญด้วย
เทรนด์อะไรบ้างครับ
ก็อย่างเรื่องโซ่ความเย็นหรือ cold chain ที่สำคัญมากสำหรับอุตสาหกรรมอาหาร ยา วัคซีน แล้วก็เรื่องการประหยัดพลังงานการใช้สารทำความเย็นที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นโจทย์ใหญ่โดยเฉพาะในยุโรปตอนนี้เลยค่ะ
น่าสนใจครับ เป็นการขยายไปสู่ธุรกิจที่กำลังมาแรง
ขาหลักในอเมริกาเขานะคะ ก็ประกาศแผนลงทุนใหญ่มาก ลงทุนกว่า 3,000 ล้านเหรียญสหรัฐในรอบ 5 ปีเลยนะคะ เพื่อย้ายฐานการผลิตบางส่วนกลับไปในสหรัฐ หรือที่เรียกว่า reshoring อะค่ะ
Reshoring ย้ายกลับไปผลิตในอเมริกา แบบนี้ต้นทุนมันไม่พุ่งเหรอครับ ปกติเห็นแต่ย้ายออกไปประเทศที่ค่าแรงถูกกว่า เขาคิดอะไรอยู่
เป็นคำถามที่ดีค่ะ จริง ๆ ต้นทุนอาจจะสูงขึ้นในบางแง่มุมนะคะ แต่ว่า Haier เขามองไกลกว่านั้น 1 คือเพื่อลดความเสี่ยงเรื่องภาษีการค้า หรือปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต
อ๋อ กันไว้ก่อน
ใช่ค่ะ 2 คือทำให้เข้าถึงตลาดอเมริกาได้เร็วขึ้น ตอบสนองความต้องการลูกค้าได้ดีขึ้น และ 3 คืออาจจะได้ประโยชน์จากนโยบายสนับสนุนการผลิตในประเทศของรัฐบาลสหรัฐด้วยค่ะ มันเป็นการลงทุนระยะยาวที่มองเรื่องความมั่นคงของ supply chain แล้วก็ภาพลักษณ์แบรนด์ ควบคู่ไปกับเรื่องต้นทุนค่ะ
เข้าใจแล้วครับ เป็นบริษัทที่ใหญ่ มีหลายแบรนด์ แถมยังขยายไปธุรกิจใหม่ๆ อย่างตู้แช่เชิงพาณิชย์อีก ฟังดูซับซ้อนและแข็งแกร่งมาก คำถามต่อมาคือ แล้วอะไรคือคูเมือง หรือความได้เปรียบที่ทำให้คู่แข่งเจาะเข้ามาตีได้ยากจริง ๆ ครับ
คูเมืองของ Haier นี่ไม่ใช่แค่กำแพงชั้นเดียวนะคะ แต่มันเหมือนเป็นป้อมปราการที่มีหลายชั้นซ้อนกันอยู่ค่ะ ชั้นแรกเลยก็คือพอร์ตแบรนด์และภูมิภาคที่หลากหลาย อย่างที่เราคุยกันไปตะกี้นี้ค่ะ คือมันทำให้เขาไม่เจ็บหนักถ้าสมมติว่าตลาดใดตลาดหนึ่งเกิดแย่ขึ้นมา หรือถ้าคู่แข่งมาเล่นสงครามราคาในกลุ่มสินค้า mass ก็ยังมีแบรนด์พรีเมียมอย่าง Casarte หรือ GE Appliances คอยทำกำไรให้ นี่คือความยืดหยุ่นที่สำคัญมากค่ะ
ครับ มีตัวทำเงินหลายทาง
ใช่ค่ะ ชั้นที่ 2 คือ โครงสร้าง supply chain ระดับโลก และการปรับตัวที่รวดเร็ว การมีโรงงานมีศูนย์วิจัยและพัฒนาในหลายทวีป มันช่วยให้เขาออกสินค้าที่ตรงกับความต้องการและมาตรฐานของท้องถิ่นได้เร็ว อย่างเช่น มาตรฐานประหยัดพลังงานที่เข้มงวดมากๆ ในยุโรปหรืออเมริกาเขาก็ปรับตัวได้เร็ว แล้วก็ยังช่วยควบคุมต้นทุนได้จากการผลิตในปริมาณมากๆ หรือ economies of scale ด้วยค่ะ
อืม มีฐานการผลิตทั่วโลก
ค่ะ แล้วก็ชั้นที่ 3 คือฐานที่มั่นคงมาก ๆ ในจีนค่ะ ถึงแม้จะขยายไปทั่วโลก แต่ในบ้านตัวเองอย่างจีนเนี่ยเขาแข็งแกร่งมาก ส่วนแบ่งการตลาดในหมวดหลัก ๆ อย่างตู้เย็นก็ยังเพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ บวกกับเครือข่ายร้านค้า แล้วก็ช่องทางอีคอมเมิร์ซที่แข็งแกร่งมากในจีน อันนี้ถือเป็นคูเมืองเชิงปฏิบัติการเลยที่คู่แข่งจะสร้างตามได้ยากในเวลาสั้น ๆ
ครับ ฐานในจีนนี่สำคัญมาก
สำคัญมากค่ะ และชั้นที่ 4 ที่เพิ่งจะเสริมเข้ามาสดๆ ร้อนๆ เลย ก็คือการต่อยอดสู่ธุรกิจเชิงพาณิชย์ผ่าน CCL การขยายจากบ้านไปสู่ร้านค้า ไปสู่ระบบ cold chain เนี่ย มันช่วยเพิ่มความหลากหลายของรายได้และกำไร แล้วยังเป็นการเกาะไปกับเทรนด์เรื่องการประหยัดพลังงาน การใช้สารทำความเย็นที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะในยุโรปค่ะ
ฟังดูเหมือนมีปราการหลายชั้นมาก ๆ เลยนะครับ ทั้งแบรนด์ ทั้งโรงงาน ทั้งช่องทางขาย ที่คู่แข่งจะบุกเข้ามาได้ยากจริง
ก็ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นสิ่งที่ต้องใช้ทั้งเงินลงทุนมหาศาล แล้วก็เวลาในการสร้างขึ้นมาค่ะ ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลย
ๆ แต่คู่แข่งอย่างมีเดียเองก็ไม่ใช่เล่น ๆ นะครับ เขาก็ใหญ่ในจีนเหมือนกัน แล้วก็ขยายไปทั่วโลกด้วย คูเมืองของ Haier ที่ว่าแข็งแกร่งเนี่ย มันจะต้านทานแรงกดดันจากคู่แข่งเบอร์ใหญ่ ๆ แบบนี้ได้จริงแค่ไหนในระยะยาวครับ
เป็นข้อสังเกตที่สำคัญเลยค่ะมีเดียก็เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวจริง ๆ ค่ะ ใหญ่มากเหมือนกัน แต่จุดที่ Haier อาจจะยัง ได้เปรียบอยู่คือเรื่องความสมดุลของ portfolio โดยรวมนะคะ ทั้งในแง่ของแบรนด์ คือมีทั้งพรีเมียมทั้ง mass แล้วก็ในแง่ของภูมิภาค คือมีทั้งจีน อเมริกา ยุโรป ตลาดเกิดใหม่ มันดูจะกระจายตัวได้ดีกว่า Midea ในบางมุม และการที่มีแบรนด์ที่แข็งแกร่งมาก ๆ ในตลาดที่พัฒนาแล้วอย่าง GDA ในอเมริกา หรือ Fisher & Paykel อันนี้ก็เป็นแต้มต่อที่ไม่ควรมองข้ามค่ะ
ครับ ความสมดุลนี่เอง
แต่แน่นอนค่ะว่า Haier หยุดนิ่งไม่ได้เลย ต้องพัฒนาต้องปรับตัวตลอดเวลาเพื่อรักษาความได้เปรียบนี้ไว้ค่ะ การแข่งขันมันสูงจริง ๆ ค่ะ
ครับ ป้อมปราการดูแข็งแกร่งดี แล้วคนคุมป้อมล่ะครับ เรื่องการบริหารจัดการทีมผู้บริหารเขาโปร่งใส ไว้ใจได้ไหมครับ ดูแลผู้ถือหุ้นดีหรือเปล่า
เรื่องความโปร่งใสก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ การที่หุ้นเขาจดทะเบียนในหลายตลาดหลักทรัพย์ทั้ง A share ที่เซี่ยงไฮ้ H share ที่ฮ่องกง แล้วก็ D share ที่เยอรมนีเนี่ย มันก็ทำให้เขาต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่ค่อนข้างเข้มงวดพอสมควรค่ะ แล้วฝ่ายนักลงทุนสัมพันธ์หรือ IR เขาก็สื่อสารข้อมูลสำคัญสำคัญอย่างสม่ำเสมอนะคะ ทั้งเรื่องกลยุทธ์ผลประกอบการหรือดีลใหญ่
การสื่อสารถือว่าใช้ได้
ๆ ใช่ค่ะ แต่สิ่งที่ส่วนตัวคิดว่าน่าสนใจกว่าแค่เรื่องความโปร่งใสคือเรื่องวินัยทางการเงินของผู้บริหารค่ะ ดูจากตัวเลข OCF ที่ดีขึ้นอย่างที่เราคุยกันไป แล้วก็การที่เขามีนโยบายจ่ายเงินปันผลค่อนข้างสม่ำเสมอ แถมยังมีการซื้อหุ้นคืนเป็นระยะระยะด้วย มันสะท้อนว่าผู้บริหารเขาไม่ได้มองแค่การเติบโตขยายธุรกิจอย่างเดียวนะคะ แต่ยังคิดถึงการคืนกำไรให้กับผู้ถือหุ้น แล้วก็การจัดสรรเงินทุนอย่างมีประสิทธิภาพด้วยค่ะ
อ๋อ ครับ ดูจากนโยบายปันผลกับซื้อหุ้นคืนได้
ใช่ค่ะ อย่างอัตราปันผลคาดการณ์ของหุ้น H share ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 4%กว่าๆ ก็ถือว่าไม่น้อยนะคะ
นอกเหนือจากตัวเลขพวกนี้มีอะไรที่พอจะบอกได้ไหมครับ ว่าผู้บริหารเขามองไปข้างหน้าอย่างไง มีวิสัยทัศน์อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
ก็จากการตัดสินใจลงทุนใหญ่ ๆ อย่างการซื้อ CCR หรือการทุ่มงบให้ GEA ทำ reshoring อะค่ะ มันก็พอจะสะท้อนวิสัยทัศน์ที่มองไปข้างหน้าหลายปีนะคะ คือเขาไม่ได้มองแค่ยอดขายปีต่อปี แต่มองถึงการสร้างความได้เปรียบในระยะยาว การปรับตัวให้เข้ากับ Mega Trend ของโลก ทั้งเรื่อง Cold Chain Energy Efficiency หรือแม้แต่เรื่อง Geopolitics และการสร้างสมดุลให้ธุรกิจมีความยืดหยุ่นมากขึ้น ซึ่งก็น่าจะเป็นแนวทางที่นักลงทุนระยะยาวน่าจะพอใจนะคะ
ครับ ดูเป็นการวางแผนระยะยาวจริง ๆ ฟังดูมีแต่ข้อดีนะครับ แต่เหรียญย่อมมีสองด้านเสมอ มีความเสี่ยงอะไรที่เราต้องการพลาดหรือเฝ้าระวังเป็นพิเศษไหมครับสำหรับเฮ
มีแน่นอนค่ะ ไม่มีธุรกิจไหนไม่มีความเสี่ยงนะคะสำหรับ Haier ก็มีหลายปัจจัยที่ต้องจับตาค่ะ อย่างแรกเลยคือวัฏจักรเศรษฐกิจและภาคอสังหาริมทรัพย์ในจีน อันนี้ยังไงก็หนีไม่พ้นค่ะ เพราะจีนยังเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดของเขาอยู่ ถ้าเศรษฐกิจจีนฟื้นตัวช้ากว่าที่คาด หรือว่าภาคอสังหายังซบเซา คนซื้อบ้านใหม่น้อยลงหรือ renovate น้อยลง มันก็จะกระทบยอดขายเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านโดยตรงเลยค่ะ
อันนี้เป็นความเสี่ยงใหญ่เลยนะครับ
ใช่
ค่ะ
สองคือการแข่งขันที่รุนแรง ตลาดนี้ผู้เล่นรายใหญ่อื่นๆ ก็เยอะมากค่ะ ทั้ง Midea Gree Hisense ในจีนเอง หรือแบรนด์ตะวันตกอย่าง Whirlpool สงครามราคาโดยเฉพาะช่วงแคมเปญลดราคาใหญ่ๆ เนี่ยมีตลอดค่ะ มันอาจจะกดดันอัตรากำไรได้ ซึ่ง Haier ก็ต้องอาศัยแบรนด์พรีเมียมอย่าง Casarte หรือ Fisher & Paykel มาช่วยพยุงภาพรวม แต่ก็เหนื่อยเหมือนกันค่ะ
ครับ การแข่งขันนี้ดุเดือดจริง
ค่ะ 3 คือปัญหาภูมิรัฐศาสตร์และภาษีการค้า อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่ควบคุมได้ยากนะคะ ความขัดแย้งทางการค้าหรือการตั้งกำแพงภาษีต่างๆ อาจจะกระทบต้นทุนแล้วก็ทำให้ต้องปรับเปลี่ยนแผนการผลิต ซึ่งแผนการลงทุนย้ายฐานผลิตกลับสหรัฐของ GE Appliances ก็เป็นส่วนหนึ่งของการรับมือความเสี่ยงนี้นะคะ แต่ก็ต้องบริหารจัดการให้ดีให้คุ้มค่ากับการลงทุนด้วยค่ะ
ความเสี่ยงภายนอก
ใช่ค่ะ 4 คือการบูรณาการธุรกิจ CCR ที่ซื้อมาใหม่ การสร้าง synergy หรือการผนึกกำลังทั้งด้านผลิตภัณฑ์ ช่องทาง supply chain กับธุรกิจเดิมเนี่ย มันจะทำได้จริงและเร็วแค่ไหน อันนี้ยังเป็นความท้าทายในช่วง 1-2 ปีแรกเลยค่ะ
การรวมธุรกิจใหม่นี่ท้าทายเสมอเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ต้องใช้เวลาพิสูจน์ค่ะ และ 5 คือความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนและราคาวัตถุดิบ อันนี้ก็เป็นปัจจัยภายนอกอีกอย่าง ราคาเหล็ก ทองแดง หรือค่าเงินที่นั้นผันผวน ก็สามารถส่งผลกระทบต่ออัตรากำไรขั้นต้นได้เป็นระยะระยะค่ะ
ครับ มีหลายปัจจัยเลยที่ต้องจับตาแล้วถ้าให้มองในบรรดาความเสี่ยงเหล่าเนี้ยข้อไหนที่ดูน่ากังวลที่สุด หรืออาจจะส่งผลกระทบแรงที่สุดในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญครับ
ถ้าให้เลือกนะคะ ส่วนตัวคิดว่าเศรษฐกิจจีนกับการแข่งขัน น่าจะเป็น 2 เรื่องหลักที่อาจจะกดดันผลประกอบการในระยะสั้นถึงกลางได้มากที่สุดค่ะ เพราะมันกระทบกับทั้งปริมาณขายและราคาขายโดยตรงเลย ส่วนเรื่องการรวม CCR หรือ geopolitics เนี่ย มันเป็นเรื่องระยะยาวกว่าที่ต้องค่อยๆ ติดตามพัฒนาการกันไปค่ะ
ครับ เข้าใจภาพรวมธุรกิจจุดแข็ง จุดอ่อน ความเสี่ยงกันพอสมควรแล้ว มาถึงส่วนสำคัญที่นักลงทุนหลายคนรอคอยครับ แล้วราคาล่ะครับ ราคาหุ้นตอนนี้เทียบกับพื้นฐานธุรกิจแล้วเป็นอย่างไร แพงไป ถูกไป หรือว่าน่าสนใจแล้ว
ค่ะ ถ้าดูณวันที่เราคุยกันนะคะ ประมาณต้นเดือนตุลาคม 2025 เนี่ย หุ้นที่เทรดในฮ่องกง รหัส 6690.HK นะคะ ค่า price to earnings ratio ย้อนหลังจะอยู่แถวๆ 10-11 เท่าค่ะ
10-11 เท่า
ใช่ค่ะ แล้วก็อัตราปันผลหรือ dividend yield ก็อยู่ราวๆ 4-5%ส่วนหุ้นที่เทรดในเซี่ยงไฮ้รหัส 0690.sh นะคะ PE คาดการณ์ข้างหน้าหรือ forward PE ก็อยู่ประมาณ 10-11 เท่าเหมือนกันค่ะ อัตราปันผลก็จะน้อยกว่าหน่อย เกือบเกือบ4%
เดี๋ยวนะครับ ขอแทรกนิดนึง PE 10-11 เท่าเนี่ยสำหรับคนที่อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยศัพท์การลงทุนมากนัก มันบอกอะไรเราแบบง่าย ๆ ได้บ้างครับ
อธิบายง่ายๆแบบนี้นะคะ PE 10 เท่าก็เหมือนกับว่าถ้าบริษัททำกำไรได้เท่าเดิมทุกปีนะคะ เราจะต้องรอประมาณ 10 ปี ถึงจะได้เงินคืนเท่ากับราคาหุ้นที่เราซื้อไปวันนี้ค่ะ
อ๋อ ระยะเวลาคืนทุนคร่าว
ใช่ค่ะ เป็นเหมือนตัวชี้วัดคร่าวๆ ยิ่ง PE ต่ำก็เหมือนยิ่งใช้เวลาคืนทุนสั้นลง แต่ก็ต้องดูคุณภาพธุรกิจประกอบด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่า PE ต่ำแล้วจะดีเสมอไปค่ะ ซึ่ง PE ระดับ 10-11 เท่าสำหรับบริษัทใหญ่ระดับโลกอย่าง Haier ที่ยังมีการเติบโตอยู่เนี่ย ก็ถือว่าไม่ได้แพงมากนะคะ เมื่อเทียบกับในอดีต หรือเทียบกับบริษัทอื่น ๆ ในกลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกัน มันสะท้อนว่าตลาดเองก็ยังรับรู้ความเสี่ยงต่าง ๆ ที่เราคุยกันไปพอสมควรแล้วค่ะ โดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจจีน
ครับ ตลาดรับรู้ไปบ้างแล้ว
ใช่ค่ะ ในขณะที่พื้นฐานกำไรแล้วก็กระแสเงินสดของ Haier เองก็ยังเดินหน้าไปได้ค่อนข้างดี ทีนี้ถ้ามองในมุมของการลงทุนแบบเน้นคุณค่าหรือ VI นะคะ เราก็จะมองแบบระมัดระวังหน่อย คือเราจะคาดการณ์ว่าในอีก 3-5 ปีข้างหน้าเนี่ย รายได้ของ Haier น่าจะเติบโตได้ในระดับกลางๆ ถึงเกือบ 10%ต้นๆ ค่ะ Mid single ถึง low double digit
ครับ มีปัจจัยอะไรขับเคลื่อนการเติบโตบ้างครับ
ก็จะมีปัจจัยขับเคลื่อนจาก 1. การขายสินค้ากลุ่มพรีเมียมมากขึ้นในจีนอย่างแบรนด์ Casarte นะคะ 2. การเติบโตที่ดีในตลาดเกิดใหม่ โดยเฉพาะอาเซียนกับเอเชียใต้ 3. การลงทุนและการย้ายฐานผลิตของ GE Appliances ในสหรัฐ ที่น่าจะเริ่มเห็นผลมากขึ้น และ 4. การเปิดตลาดใหม่ๆ จากธุรกิจ CCR ที่เพิ่งซื้อเข้ามาค่ะ
ครับ แล้วด้วยคุณภาพธุรกิจแบบนี้ เราควรให้ค่า PE ที่เหมาะสมกับเขาเท่าไหร่ดีครับ
ด้วยคุณภาพของแบรนด์ แล้วก็กระแสเงินสดที่ดีนะคะ เราอาจจะให้ค่า multiple หรือตัวคูณ PE ที่เหมาะสมในช่วงปลายๆได้ค่ะ อาจจะประมาณ 12-15 เท่า แต่เน้นว่าต้องคิดบนฐานกำไรปกตินะคะ ไม่ใช่ปีที่กำไรดีผิดปกติจากปัจจัยชั่วคราวอย่างราคาวัตถุดิบ หรืออัตราแลกเปลี่ยนค่ะ
คำว่ากำไรปกติหรือ normalized earning นี่ขยายความอีกนิดได้ไหมครับ มันต่างจากกำไรที่เราเห็นในงบการเงินปกติยังไง
ค่ะ มันคือกำไรที่เราพยายามปรับปรุงให้สะท้อนศักยภาพที่แท้จริงของธุรกิจในระยะยาวมากขึ้นค่ะ โดยตัดผลกระทบที่เป็นเรื่องชั่วคราว หรือเกิดขึ้นไม่บ่อยที่อาจจะทำให้กำไรในปีนั้นๆ มันดูดีหรือแย่ผิดปกติออกไป เช่น ปีไหนราคาเหล็กถูกมากกำไรอาจจะพุ่งสูง แต่เราก็รู้ว่ามันอาจจะไม่ยั่งยืน หรือปีไหนค่าเงินผันผวนมากกำไรอาจจะดูแย่ลง เราก็ต้องพยายามปรับให้มันกลับมาสู่ระดับที่น่าจะเป็นไปได้ในภาวะปกติ เพื่อให้เราประเมินมูลค่าที่แท้จริงของบริษัทได้แม่นยำขึ้นค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือปรับให้มันเรียบขึ้น ให้เห็นศักยภาพจริง
ใช่ค่ะ ทีนี้พอเราได้กำไรปกติที่คาดการณ์แล้ว เราก็มาดูว่าราคาปัจจุบันเนี่ยมันมีส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย หรือ margin of safety มากพอหรือยัง
ครับ แล้วจุดที่เรียกว่ามี margin of safety หรือโซนที่น่าเริ่มพิจารณาลงทุนเนี่ย ควรจะอยู่แถวๆไหนครับ
โดยส่วนตัวนะคะ มองว่าโซนที่น่าสนใจอาจจะอยู่แถวๆ PE บนกำไรปกติที่ไม่เกิน 10-11 เท่าค่ะ หรือถ้าดูอีกตัวชี้วัดหนึ่งคือ EV EBITDA ซึ่งเทียบมูลค่ากิจการทั้งหมดกับกำไรก่อนดอกเบี้ย ภาษีค่าเสื่อม ก็อาจจะไม่ควรเกิน 6-7 เท่า และจะยิ่งดีมากเลยค่ะ ถ้าอัตราปันผลสูงกว่า 4%โดยอิงจากกระแสเงินสดที่บริษัททำได้จริง ซึ่งตอนนี้อย่างที่บอกค่ะ หุ้น H share ที่ฮ่องกงก็ดูจะอยู่ใกล้ๆกรอบนี้เหมือนกัน
สรุปง่ายๆ ก็คือเป็นธุรกิจที่ดีมีคุณภาพ แต่ก็ต้องอดทนรอจังหวะซื้อในราคาที่ไม่แพงเกินไป ให้มีส่วนลดเผื่อความผิดพลาด หรือเผื่อเหลือเผื่อขาดให้เราหน่อย
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ เหมือนภาษิตการลงทุนที่ว่าธุรกิจยอดเยี่ยมในราคาที่สมเหตุสมผล Wonderful company at a fair price มักจะเป็นผู้ชนะในระยะยาวนะคะ แต่เราต้องมั่นใจว่าเราไม่ได้จ่ายเงินซื้อความคาดหวังที่มันสูงเกินจริงไปค่ะ การมีส่วนเผื่อความปลอดภัยมันสำคัญมากจริง ๆ เพราะอนาคตไม่มีอะไรแน่นอน 100%
ครับ ชัดเจนเลย นอกจากความเสี่ยงที่เราคุยกันไปแล้ว มีปัจจัยบวกอะไรที่อาจจะทำให้ Haier ทำได้ดีเกินคาดบ้างไหมครับ แบบว่าอะไรที่อาจจะไปได้สวยกว่าที่คิด What could go right?
มีโอกาสเหมือนกันค่ะ ที่จะเกิดเรื่องดีๆ เกินคาดขึ้นได้ อย่างแรกเลยคือแบรนด์พรีเมียม Casarte ในจีนเติบโตได้ดีต่อเนื่องมากๆ ถ้าเกิดฮิตติดลมบน แย่งส่วนแบ่งตลาดได้มากขึ้นกว่าที่คาดการไว้เยอะๆเนี่ย มันจะทำให้margin โดยรวมดีขึ้นมากเลยค่ะ แม้ว่าเศรษฐกิจจีนอาจจะแค่ทรงๆตัว
ครับ ถ้า Casarte มาแรงนี่ช่วยได้เยอะ
ใช่ค่ะ 2 คือตลาดเกิดใหม่อย่างอาเซียน เอเชียใต้ หรือตะวันออกกลาง เกิดเติบโตได้ในระดับเลข 2 หลักต่อเนื่องกันหลาย ๆ ปี อันนี้จะกลายเป็นเครื่องยนต์ขับเคลื่อนการเติบโตใหม่ที่สำคัญมาก ช่วยกระจายความเสี่ยงออกจากจีนได้มากขึ้นไปอีก
อืม ตลาดใหม่โตระเบิด
3 คือการลงทุน 3,000 ล้านเหรียญของ GE Appliances ในสหรัฐ ให้ผลตอบแทนที่ดีมาก ๆ และช่วยลดผลกระทบจากภาษีการค้าได้จริง ทำให้รายได้และกำไรในสหรัฐดีขึ้นกว่าที่คาดไว้อย่างมีนัยสำคัญ
ครับ การลงทุนในสหรัฐสำเร็จ
และ 4 ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นไพ่ลับเลยคือธุรกิจ CCR ที่ซื้อมาใหม่ สามารถสร้าง synergy หรือประโยชน์ร่วมกันได้รวดเร็วและดีกว่าที่คิดไว้มาก เช่น การขายสินค้าควบคู่กัน cross sell ระหว่างโซลูชันสำหรับบ้าน กับร้านค้าหรือ cool chain ทำได้ดี หรือการนำเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างสารทำความเย็น CO2 หรือระบบประหยัดพลังงานมาใช้ในยุโรปได้สำเร็จมากๆ มันอาจจะเปิด S-curve การเติบโตใหม่ให้กับ Haier ได้เลยนะคะ
น่าสนใจครับ โดยเฉพาะเรื่อง Synergy จาก CCR ถ้าให้ยกตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมขึ้นอีกนิด พอนึกภาพออกไหมครับว่ามันจะเกิดขึ้นได้ยังไงบ้าง
ได้ค่ะ เช่นนะคะ ทีมขายของ GE Appliances ที่เขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับกลุ่มผู้รับเหมาก่อสร้างบ้านหรือคอนโดในอเมริกาอยู่แล้วเนี่ย อาจจะสามารถเสนอขายโซลูชันตู้แช่หรือห้องเย็นของ CCR ให้กับโครงการเชิงพาณิชย์ที่อยู่ใกล้เคียงหรือเกี่ยวเนื่องกันได้ หรืออีกตัวอย่างคือ วิศวกรที่พัฒนาคอมเพรสเซอร์ที่ประหยัดพลังงานมาก ๆสำหรับตู้เย็นพรีเมียมอย่าง Casarte อาจจะนำความรู้นั้นไปต่อยอดเพื่อพัฒนาตู้แช่ในซูเปอร์มาร์เก็ตของ CCR ให้มันประหยัดไฟมากขึ้นไปอีก ซึ่งอันนี้ก็จะช่วยลดต้นทุน R&D แล้วก็สร้างจุดขายใหม่ ๆ ให้กับ CCR ได้ค่ะ
อ๋อ เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ ใช้ฐานลูกค้าเดิมหรือใช้เทคโนโลยีร่วมกันได้
ใช่ค่ะ แต่ทั้งหมดนี้ก็ต้องรอดูนะคะว่าจะทำได้จริงแค่ไหน
ครับ ฟังมาทั้งหมดนี้ถ้าจะให้กลั่นเป็นบทสรุปหรือ checklist สั้นๆสำหรับคนที่สนใจจะศึกษา Haier ต่อไป หรือใช้ประกอบการตัดสินใจ ควรจะดูหรือติดตามอะไรเป็นพิเศษบ้างครับ
ก็จะเป็นการทบทวนสิ่งที่เราคุยกันมานี่แหละค่ะ 1. ความเข้าใจธุรกิจ Circle of Competence ถามตัวเองก่อนว่าเข้าใจ dynamic ของธุรกิจเครื่องใช้ไฟฟ้าดีพอหรือยัง เช่น เรื่อง Margin กับการทำโปรโมชั่น สัดส่วนสินค้าพรีเมียมมันสำคัญยังไง วัฏจักรการเปลี่ยนเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันผูกกับอสังหาริมทรัพย์ ผลกระทบจากค่าเงินราคาวัตถุดิบ พวกนี้เข้าใจมันดีแค่ไหน 2. คูเมือง moat ตระหนักว่าพอร์ตหลายแบรนด์ supply chain ทั่วโลก และฐานที่มั่นในจีนคือจุดแข็งจริง ๆ แต่ก็ต้องไม่ลืมที่จะคอยจับตาการแข่งขัน แล้วก็สงครามราคาอยู่เสมอว่ามันกระทบคูเมืองเราหรือเปล่า 3. ผู้บริหารและวินัยการใช้เงินทุน ติดตามดูตัวเลขสำคัญสำคัญอย่างกระแสเงินสดจากการดำเนินงาน OCF เทียบกับงบลงทุน CAPEX ว่าเป็นยังไง นโยบายปันผลยังเหมือนเดิมไหม ความคืบหน้าในการบูรณาการ CCR เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ผลลัพธ์ของแผนลงทุนใหญ่ ๆ ของ GEA ว่าเป็นไปตามแผนที่วางไว้หรือเปล่า 4. ตัวเลขสำคัญที่ต้องเฝ้าดูรายครึ่งปี พวกส่วนแบ่งตลาดและ margin ของสินค้าหลักในจีน การเติบโตในต่างประเทศ โดยเฉพาะอเมริกาเหนือกับตลาดเกิดใหม่ อัตรากำไรขั้นต้นรวม กระแสเงินสดจากการดำเนินงาน ผลกระทบจากอัตราแลกเปลี่ยน และความคืบหน้าของดีล CCR รวมถึงยอดสั่งซื้อโซลูชันเชิงพาณิชย์ต่างๆ ค่ะ
ครับ เป็น checklist ที่ละเอียดดีครับ
สรุปในภาพรวมอีกครั้งนะคะ Haier เป็นธุรกิจที่ดี มีแบรนด์แข็งแกร่งในหลายภูมิภาค สร้างกระแสเงินสดได้ดี และกำลังมีขาใหม่ที่น่าสนใจอย่างธุรกิจ Cool Chain CCR รวมถึงการลงทุนใหญ่ในสหรัฐผ่าน GEA แต่ความเสี่ยงต่างๆ ก็ยังมีอยู่จริงค่ะ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจจีน การแข่งขันราคาวัตถุดิบ ค่าเงิน และการรวมธุรกิจใหม่ ดังนั้นการจะลงทุนจึงควรทำเมื่อราคาเสนอส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย ที่เหมาะสม แล้วก็ปล่อยให้เวลาและกระแสเงินสดที่บริษัทสร้างได้ทำหน้าที่ของมันไปค่ะ
เยี่ยมเลยครับ วันนี้ได้เห็นภาพ Haier Smart Home กันแบบรอบด้านจริง ๆ ครับ ทั้งกลยุทธ์ โอกาสความท้าทาย และมุมมองในเชิงการลงทุนที่ละเอียดมาก ๆ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ กดติดตามช่อง TigerReview ไว้เลยครับ และอยากให้ทำคลิปแบบไหน พูดเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ แล้วเจอกันในตอนต่อไปครับ